สวัสดีค่ะ ราศีมิถุน ราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายน ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม การงาน ในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 การงานของชาวราศีมิถุนนะคะ ในส่วนของการงานชาวมิถุนขยับตัวดีขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมา มีโอกาสดีในเรื่องการงาน ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเมตตา เอ็นดูท่านนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดหุ้นส่วนมาช่วยเรื่องการงานของท่าน คนรักคู่ครองของท่านก็มีโอกาสที่จะมาช่วยเรื่องการงานของท่านได้เยอะ การเงินดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนหรือชาวราศีมิถุนทุกท่าน การเงินของท่านดีขึ้น การเงินดีเพราะว่าการงานของท่านดี การเงินก็ดีตาม แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยยวดยานพาหนะ ค่าใช้จ่ายคนในครอบครัวยังอยู่ในเกณฑ์ปกติกลางๆค่ะ บริหารจัดการให้ดีผ่านพ้นได้ค่ะ ชาวมิถุนไม่ต้องกลัวนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ 2565 ท่านเอาอยู่ค่ะ ความรัก สำหรับคนโสดชาวมิถุนทั้งหลายมีโอกาสพบเจอคนถูกใจ มีตำแหน่งหน้าที่การงานดีมีโอกาสเป็นเพื่อนร่วมงานของท่านด้วย อย่าเผลอใจนะคะชาวมิถุน ชอบนักกับไอ้ประเภทพ่อไม้แม่ไม้ทั้งหลายนะคะ ชาวมิถุนต้องระวังด้วย อย่าเพิ่งไปรักใครง่ายๆหัวใจต้องเก็บเอาไว้ ยิ่งเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์ชาวมิถุนเนี่ยนะกระจายเลยนะคะ หัวใจล่องลอยเลยนะคะ จะไปเกาะที่ไหนต้องเกาะที่แฟนค่ะ หรือเคยทำงานกัน ร่วมงานกันก็เคยมีความผูกพันกันประมาณนั้น ไม่ได้รักกันเขาเรียกเพื่อนร่วมงานนะคะ แต่อยู่ไปอยู่ไปมันก็สนิทแน่นแฟน อาจจะกลายเป็นแฟนโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ไม่ใช่แฟนมันทำแทนไม่ได้นะคะมิถุน ต้องไปหาที่ไหนก็เล็งคนข้างๆไว้เลยค่ะ คบกับใครรักกับใครนะคะ ชาวมิถุนคนโสดก็ต้องระวัง เป็นคนใจง่ายพอสมควรเหมือนกันนะคะ คนมีคู่มีโอกาสได้ทำงานทำธุรกิจร่วมกัน วางแผนอนาคตร่วมกัน หรือมีโอกาสได้เดินทางไกลไปไหนมาไหนด้วยกันสำหรับคนมีคู่แฮปปี้หน่อยนะคะ เดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรัก โชคลาภ ชาวราศีมิถุนท่านลองนำตัวเลขที่เกี่ยวกับคู่ครองของท่าน มาลองเสี่ยงดูมีโอกาสที่จะมีโชคได้ คู่ครองของท่านอายุเท่าไหร่วันเดือนปีพศเกิด อะไรก็แล้วแต่นะคะที่เกี่ยวกับคู่ครองของท่านลองดูเคยซื้อแต่เลขเด็ดทั้งหลายขอเด็ดแฟนหน่อยนะคะเพื่อจะมีโชคต้อนรับวันวาเลนไทน์ ข้อควรระวังระวังชื่อเสียงของท่านนะคะจะเสียค่ะถูกนินทาลับหลังให้ท่านประพฤติตั้งตัวอยู่ในที่ถูกที่ควรอย่าทำอะไรนอกลู่นอกทางเห็นไหมคะหมอเตือนแล้วนะคะเรื่องความรักก็เหมือนกันชาวมิถุนเสน่ห์แรงบางครั้งเราคิดว่าโอ๊ยใครจะมาชอบนะคะไม่จริงนะคะชาวมิถุนเสน่ห์แรงนะขอให้พูดพร่างพรูออกมาเนี่ยมัทุรสวาจาผู้หญิงนี่ม้วนเหมือนเลข8เลข8ดีนะคะหมออ้อยดีค่ะมันเป็นเลขที่คนจีนก็ชอบมากเลยนะคะแต่ที่ม้วนเหมือนเลข8นี่อายอะค่ะหมออ้อยก็ไม่รู้อะไรนะเนี่ยขอบอกไว้เลยนะคะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้สำหรับชาวมิถุนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะแต่ต้องระวังเขาไว้นะคะให้ถูกจังหวะจากโคนระมัดระวังไปในถุงทางที่ถูกที่ควรก็ไม่เกิดเรื่องราวอะไรค่ะระมัดระวังในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะชาวมิถุน แล้วก็ให้ระวังการมีปากเสียงกับคู่ครอง เพราะบางคนเนี่ยคนมีคู่ก็จะมีปากเสียงกันได้เกิดปัญหาลิ้นกับฟัน แล้วก็ท่านจะร้อนใจจากปัญหาคู่ครองลับๆของท่าน คือแอบไปไข่ไว้หรือแอบไปมีความสัมพันธ์รักใคร่ชอบกันโดยเฉพาะแม่ไม้ลูกติดนี่ชาวมิถุนชอบนะคะเล็งเอาไว้แล้วค่ะกะว่าถ้าเผลอเมื่อไหร่กระโจนเลยไม่ได้นะคะมิถุนใจเย็นๆจ้ะเพราะว่ามีคนก็จ้องดู สำหรับเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ก็ประมาณนี้ ทำบุญแก้เคล็ดประจำเดือนเสริมดวงชะตาหน่อยนะคะชาวมิถุนทั้งหลายปล่อยปลาหน้าเขียงเลยค่ะคุณจะปล่อยกี่ตัวไปที่ตลาดนัดเลยนะคะ ซื้อปลาที่กำลังจะโดนทุบหัวปล่อยชีวิตให้เขาเลย แล้วก็น้ำมันตะเกียงไฟฉายนะคะธูปเทียนถวายวัดแสงสว่างทั้งหลายชีวิตของท่านดวงชะตาของท่านจำเริญเจิดจ้าดีขึ้นดีวันดีคืนอย่างแน่นอนหมออ้อยขอฝากคลิป12ราศีในช่อง YouTube ด้วยนะคะ ช่อง YouTube ของหมออ้อยชื่อมาคุยกันหน่อยหมออ้อยเหงากดไลค์กดแชร์กด Subscribe หมออ้อยด้วยนะคะได้ยอดวิวเยอะๆนะคะ ติดตามหมออ้อยในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ทุกสัปดาห์ชมการไลฟ์สดของหมออ้อย1ชั่วโมงเท่านั้น 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาดูดวงชะตาให้ฟรีค่ะ กดแชร์ให้หมออ้อยด้วยนะคะหมออ้อยจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปในครั้งต่อไป สุดท้ายนี้หมออ้อยขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมิถุนชาวราศีมิถุนทุกท่าน ไม่เจ็บไม่จนมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บสมหวังสำเร็จความรักแฮปปี้สุดๆในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะสวัสดีค่ะ